แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดต โครงการคนละครึ่งกันนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกนะคะ ไม่ต้องรีบกดแอปเป่าตังคนละครึ่งที่รับอีก ห้าร้อย บาทนะคะ กดรับได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ YouTube และแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ ไม่ต้องรีบกดรับแอปเป่าตังคนละครึ่ง ห้าร้อย นะคะสำหรับคนละครึ่งเฟสหนึ่ง กระทรวงการคลังเผยกดได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสอง ที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จำนวน ห้า ล้านสิทธิ์ สิทธิ์ละ สามพันห้าร้อย บาท แต่ปรากฏว่าเกิดสะดุดกับสัญญาณ โอ ที พี ล่มของบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน ไม่สามารถลงทะเบียนได้ จนในที่สุด ดี แท็ก ได้ออกมาตรการเยียวยาลดค่าเครื่องฟรี โทรฟรี และเน็ตฟรี เป็นต้นนะคะ อย่างไรก็ตามประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสสอง ต้องรอรับ เอส เอ็ม เอส จากกระทรวงการคลังภายในระยะเวลา สาม วัน เมื่อได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป่าตัง และต้องใช้จ่ายภายในระยะเวลา สิบสี่ วันนะคะทั้งนี้นายกฤษดาจีนะวิจารณะปลัดกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยถึง ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองว่าส่วนพี่ ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งเพื่อรับวงเงินเพิ่มเติมคนละ ห้าร้อย บาท สามารถกดปุ่มยืนยันการเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังในวันดังกล่าวเป็นต้นไปเช่นกันนะคะ โดยไม่มีกำหนดระยะเวลาการกดยืนยันสิทธิ์ส่วนทางด้านธนาคารกรุงไทยแจ้งปิดปรับปรุงระบบแอปเป่าตังตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง หกนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เอ่อ สำหรับผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง ให้รอรับ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วันทำการ แล้วจึงเข้าแอปยืนยันตัวตน ส่วนผู้รับสิทธิ์เฟสแรกยังไม่ต้องรีบ สามารถกดรับสิทธิ์ ห้าร้อย บาทได้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเงินที่ได้รับเพิ่มนั้นจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกับผู้ได้รับสิทธิ์เฟสสอง พร้อมกันนี้ กรุงไทยได้เพิ่มช่องทางยืนยันตัวตนคนละครึ่ง ผ่านตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของกรุงไทย และสาขาทั่วประเทศนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสแรกสำหรับการกดยืนยันรับอีก ห้าร้อย บาทถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ นะคะ